เขียนเขียวสวยเนาะ
สบายดีพี่น้องพบพอกับสองบ่าวดาวพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งลูกสาวเพิ่นกินอหย่างนี้ กินหยังบอกปลาลุงก็ลูก
กินกบ
กินส้มแซ่บบ่ปลาลุงถาม
แบบโดย
แซ่บโดยเออเวลากินส้มระวังมีดบาดมือเด้อ ได้เวลาแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาแกงหน่อไม้ ได้เวลาเฮาก็มาร้องเพลงบ่แม่นพี่น้องพี่น้อง ผักอีหยังนี่พี่น้อง ชะอมผักขะแยงอ่อนจ้ะเดี๋ยวเราจะแกะมาแกะมึงดูนี่แกะปลาลุงมึงดูลูกแกะใส่กระตุกไงแม่น้ำสิแม่น้ำสิไว้แกงใส่น้ำไหม้นี่ อืมให้น้องเนยแกะสิได้อยู่บ่เนาะ
เก็บได้
นี่ดงดึงทกนี่อ้าวเทออกมานี่
กระดูกก็ใส่แล้ว
จ้า
นี่ดิเฮ็ดนี่ซอย
พักยังไง พักเงี้ยงละ
จ้า
ผักขะแยง
ผักขะแยงอ่อน
แม่จะใช้ แม่จะใช้
ผักขะแยงพี่น้องเอ้ยมันโป่งหักเซอแม่เขาปลูกมาได้ อืมหอมหอมพี่น้องเอ้ย
ผักขะแยงแช่น้ำเกลือไว้
หอม
จะเถื่อเขาเขาจะคุยที่เขาเขา
ใส่ กระชามจะเช้าบ่ กระชามตัวหนึ่งจ้ะ
หม้อน้อยดิ เทใส่หม้อน้อยก็ได้เทใส่หม้อ
เนยไป แม่น้ำสิใช่นี่เนยไปตั้งน้ำ ตั้งน้ำใส่หม้อเนยมาให้แม่น้ำไว้ไว้
นี่ตั้งหน้านี่
สิได้ย้อนอยู่บ่เนาะกินแต่สมบักม่วงนี่ พูน
ไม่ได้แสงฟาด
กัดขวบโลด บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งหน้าตั้งหน้า
นั่นหมอหน่อย อืมถ้าแม่กำลังสียองยานางพี่น้อง ยองเอาบ่ได้ตำเนาะตำแต่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
ยอม
นี่หมอเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วจ้าใส่กระดูกน้ำหมอแกงหน่อไม้ ใส่กระดูกใส่กระดูกอ๋อตักใส่หลายลูก ได้ย้อนอยู่บ่เนาะปลาลุงเบิ่งเอาน้องเนยนี่ ใส่ ได้ย้อนอยู่บ่เออย่อมาเออย่อมาย่อมาพี่ย่อมาพี่ เออผู้ขึ้นผู้เออขึ้น เออเอาเกลือใส่บัดนี้เอาเกลือใส่ นี่เกลือ
ก็ใช่
เออเตะใส่เด้อมีดนะเด้อ อายุบใส่
เอียงละ
อ่านี่
จะมึงละ
ใส่ ใส่ทำได้ โอเค ปิดน้ำได้แล้ว
คิดนะครับ
มึงได้
โอ้
เออใส่ ใส่อีกจักหน่อย ใส่อีกจักหน่อย สิแช่พักไว้พี่น้อง อีกไรเติบ
มันเริ่มคือเรื่อง
บ่วงกับบ่มีนะเออใช่มันแล้วพ่อบัดนี้ จุ่มเลย จุ่มล้างมือเลย เออ ปิดฟ้าบัดนี้ปิดฟ้า โน่เดี๋ยวไปกินสิแกอะไรมันเค็ม
แน่เนา
อ้าว อ่า
อมจิ
เอาพักใส่บัดนี้ใส่พักใส่พักใส่หม้อเออเอาสิได้หย่อนอยู่บ่พี่น้องเออ ใส่เบิดเลยใส่เบิดเลยใส่อมก็ใส่เออ
พักขะแยงเขาน่าแจ้งเขาจะเนาะงาม
อืมเก็บใส่ให้เบิดเด้อ โอ้ยได้หย่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อจุ่มลงเออจุ่มลงให้วิทย์ โอเค มาตำขะเบือบัดนี้ตำขะเบือให้แม่น้ำได้อยู่บ่บัดนี้ <laughs> เสียอะไรเนาะชีหัวกวน
ตากนะคุณ ตากที่นอกคุณเด้อ
อ้าว เฮ็ดอะไรนี่เฮ็ดบ่นี่ นี่เราสิมาใส่เฮ็ดบดน้ำพี่น้อง เฮ็ดบดเฮ็ดบดจ้าเฮ็ดนาง
ทางขาเนี่ย
นางฟ้า นางฟ้าก็ใส่เลยสองสามดอกจริงบ่อยากใส่
ยังมีอยู่อยู่แล้ว
บ่เอาไปยะมันอยากจืด
ท้อง
แต่เฮ็ดบดพี่น้อง
ยังเห็นยัง
น้ำใหม่กับน้องเนยเอามาฝากแน่เฮาไปหาแน่แหละพี่น้องเอ้ย แช่อยู่บ่
แม่ด้วย
แช่โดย <laughs> บอกมันม่วนแล้วเหอะปลาลุงจังแพงจังได้กินขนมจังได้กินนม อ้าวผ่านนี่สิตามมาตามข้าวเบือให้แม่น้ำ อ่าเทใส่ นี่เอาบ่วงนี่ขูดลง อ่าขูดลงเออ เอาเอาเออเออเอาแม่น้ำเช้าสากออกก่อนนะขูดลงบัดนี้
จับจับจับ
อืม ที่ได้อีบ่เนาะ <laughs> เออเบื้องขูดลงเออเบิดคูเม็ดเด้อเสียดาย โอ้
ฮ้อนๆไปเสียก็หนาว
ยามหนาวบ่ใส่เสื้อแขนสั้น
ใช่ไหมคะ
เปียผมเพิ่นพี่น้อง
น้ำห้อนใส่เสือแขนยาว
ยามหนาวดิไปเสียแขนสั่นบ่
ใส่เสื้อแขนสั้น เอ้ย เบิดแล้วบ่เบิดคูเม็ดแล้วบ่ ปลาลูกเอ้ยมาเบิ่งน้องเนยแกงหน่อไม้บาดนี่สิซ้อนแกงหน่อไม้ล่ะ มาเบิ่งบาดนี่สิสิให้ใส่ปลาแดกแป้งนัวเบิ่งบาด สิแซ่บหรือบ่แซ่บอยู่ที่เนยเด้อบาดนี่พี่น้อง อ้าวมาตำก่อนตำบ่ไหวเลยจัง ไม่น้ำสิซอยอ้าว นั่งดีๆนั่งดีๆแล้วไปตำเออนั่งคาตีตะหมาดก็ได้
ถ้วยนะมันสิเหี่ยแล้วไง
เออตำบาดนี่หือหือเจ้าพี่น้องเอ้ย น้องต้องกดไลค์ให้รัวๆเลยเออตำแหลกนี่แม่น้ำพาไปซื้อดิโดเลย ไปซื้อนมเลย โอ้โอ้แห้งเด้อ <laughs> ว้าพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิให้ใส่ปลาแดกแป้งนัวให้
วาง
สิคนอีกบ่เออมันขึ้นฮะตาพักผ่อนก่อนเออป้าไว้ที่เริ่มเออตามบาทนี่อ้าว สุดยอดพี่น้อง อันนี้นางก็แซ่เอง หั่นเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้ดอกเนาะยามบินบาดมือ
แล้วก็เห็น
เออ ตำแห้งตำแห้งเบิดแห้งเลย โอ้
เป็นแห้งของแม่บ้านไห้
คนละขาหน่อย
แม่น เดี๋ยวแม่น้ำสิไปหาบักพริกมาให้ใส่ก่อน เดี๋ยวบัดนี้ให้อี
เด่นตามแดดเนี่ย
แม่นยังเหลืออีกจักหน่อยก่อน บัดนี้ใส่น้องเนยปรุงแกงหน่อไม้ให้เบิ่งพี่น้องเลย สิรอดอยู่บ่ <laughs> สากตำหน้าผากสากตำหน้าผากจ้าสิหัวควนซะเนาะ <laughs> อืมไก่สิแหลกเด้อข้าวเบื่อเพิ่น
จัดใช่
โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้แน่ ตามอีกตามอีกจักหน่อย เออ เดี๋ยวแม่น้ำสิซอยดอกแล้วก็ให้น้องเนยเป็นคนปรุงเลยบาทนี่ อืมเออเก่งเด้อพี่น้องเด้อ คนอีกแล้ว
บ้านคนขนมเลยบ่
<laughs> เอาแม่ย่องยะนางพี่น้องพี่น้องผู้ ย่องยะนางเอาแต่น้ำมัน
แข็ง
แข็งบ่ สิรอดบ่เนาะปลาลุง
เนี่ยมันติด
สิได้อยู่บ่เนาะ อืมตามอีกจักหน้อยแม่น้ำซอยบัดนี้
เอ้
โดยแต่ว่า
เฮ้ย
เออเดี๋ยวสิบอกให้ใช้ปลาแดกบัดนี้
นี่
อ๋อ
แล้ว
ถ้าแม่แล้วแล้ว
วันนี้แล้ว
โอ้เก่งเด้อตามเขาเบื่อเองก็เป็นบาทนี่ อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่น้ำซอยแล้วจังให้น้องเนยปรุงบาทนี้พี่น้องจังมาแกงโอ้ทานกัน
เอาเป็นวัวแต่น้ำ
โดยเอายังใส่น้ำอีก
นี่
เอายังใส่น้ำ อันนี้บ่
นี่
อืมอ้าวนี่อ้าว
ผ่านไปเลย
อืมโอเค จังน้อยก็ได้แม่น้ำซอย
ไม่ได้แม่ เร็ว
สำบายดีพี่น้อง
เปิดฟ้าเปิดฟ้า
เปิดกล้อง
ฟ้า อ่ะเทใส่เทใส่ พี่นั่งกินทำ อ่ะเทอีก อีก อ่าพอก่อนเออเบ่งนัวมาเบ่งนัวมา หาย
ตรงนี้
กินไปส่งนะกินเจ็บท้องเนาะนะ
เออเลย
ได้อยู่บ่เนาะ
ให้เด็กได้กับบัวใจ
มันดีเลย
เราได้ก็บ่ได้ อ่าเดี๋ยวเขาเทแป้งนัวก่อนพี่น้อง
ยากินถูกก็ต้องกินหรอก
น้ำตาลก็สิใส่บ่เนยมันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะมันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนย สบายดีเด้อพี่น้องเบิ่งผักกะแยงก่อน
หอมอยู่มัน
ยังไง
โอ้หอมเด้อพี่น้อง
เอาบ่
หอมอยู่
โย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 
อ่าน้องเนยตักใส่บัดนี้ ผงชูรสใส่อ่า
หนึ่งบวงลงไป
อืม หนึ่งบวงอ่ะสองบวง อ่าพอก่อน ปิดฟ้าบัดนี้ ปิดเออ
ปิดหันเข่าหันเข่า นั่นเอามาเที่ยงเที่ยงก่อน น่ะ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  กินเนาะ
<laughs> สิรอดอยู่บ่เนาะ
เรือนะคะ ดิ่ง
รอดอยู่บ่
เซฟจ้องจะได้เซฟบวงจะได้
เที่ยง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 หันเที่ยงเที่ยงก่อนจึงมาหันเข่า
เฮ็ดนี่ใช่เลยบ่เฮ็ด
อัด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 ในแป้งนัวนะ
เออใช่แล้ว
บ่ได้แล้วบ่รอดแล้ว
มา มาโหลดอะไรบ่
บ่รอดแล้ว
เอาคนมาดิคน คนเออ ใส่น้ำยานั่งใส่อีกจักหน่อย อ่า
เฮ็ดลางฟ้าเฮ็ด
คน อืมคือสิเป็นตาแซ่บแท้
เบิ่งขรถดูก่อน
อ่ะไปเทใส่หม้อมานี่ อ่าไปนั่งซื้อให้
ไอ้กบเย่
สิรอดอยู่บ่เนาะอ้าวไปลูก
เอา
ไปซ้อนแกงมาใหม่ใหญ่มากแกงเป็นเลย อ้าว
อันนี้
ส่วนนางจอกแกงหน่อไม้
อ้าวเทลง เทลง เออ
อืม ตำเลยพี่น้องเอ้ย
อือบาทเรียบร้อย ล้างได้พักขะแยงร้อยแล้วมาล้างไว้ไว้
ไปไหม
พอแล้วใส่น้ำเกลือ มันจะเฮียเลยเนาะ
นี่ น้ำยานาง
อืม ล้างแล้ว
นางเอานางจะไปล้างมือแยง
ล้าง
งายหมอกระทะขึ้น งายหมอกระทะห้างขึ้นพุ่น
หมอกระทะหมอกระทะเอออย่าให้ตกฟองแล้วตกลงฟอง
เออนางดีๆเออ
มามาเอายับเข้าไปอีกให้มันพุ่งฟอง
ยับเขาอีก กระทะนะ
กระทะ ให้มันถึงฟองเลยเออ
เอา
เออ
เธอใส่แบบนี้ลูกเธอใส่เออ ใส่เธอย่างเออ ใส่หย่อนเลยเนาะ
โอ้โดมอีกได้ดอกผักกระแยงหอมอยู่บ่
เดี๋ยวเอาได้ดังมาถือกิน
อืม น้องเนยเป็นคนปรุงแกงมาใหม่สิเป็นอะไรเนาะมัน เนยแกงมาใหม่อย่าลืมใส่ยะนางเนยมันสิบ่แซ่บ แกงแกงอยู่เถียง ไงมาต้องเอาตัวรอดให้ได้
ตัวตัวหมักคาหน่อไม้แต่ต้องแกงเป็น
คิดออกมา เฮียนให้มึงแกงจะมึงไปจัก
อืม มาตั้งน้ำใส่กระทะอีกบัดนี้
มึงไม่เออ
ตั้งน้ำใส่กระทะล่างอีกเทื่อนึง โอ้ อายุใส่แกงน้ำใหม่ก่อน ทำเบอร์ใส่เบิด ใส่จังหน่อยมา อ่ะใส่ เออ
แง่ใหญ่
ใส่ผักขะแยงลงไปปลาลุง
บอกนะแม่
เออพอก่อน
พอก่อน
พอก่อนบัดสิชุบจังใส่อีกเทื่อนึง
เออทำนี้แล้ว
ตั้งนี้เด้
ใส่ใส่อีก
เอาเอาไว้
อ่ะใส่อีกค่ะนี่ อ่ะใส่ไปเลย เออ
อืมอ้าว
จังนัวหอมไปเลยหอมกลมกล่อมพอก่อนพอ
ตั้งนี้เด้
พอก่อนมาเนี่ย
ก่อน อ่ะคนมานี่คน คนขะเบื่อสิติดหม้อคน ขะล้นขะล้น เออ
โย
มันจะจับที่มันสิหอดอ่ะคนเออ
บ่วงกันนะแค่
เออ เออชิมดู
เลย
<laughs>
หยอกนาง สิแซ่อยู่บ่แกงหน่อไม้น้องเนยนี่
มันเข้มเยอะ
ค่ะ ถ้าเบิ่งตอนอันอันนี้ ให้มันโพสซะก่อนพี่น้องจะให้นางมาชิมเดี๋ยวให้ให้นางว่าแซ่บหรือบ่แซ่บอ่ะพักก่อน
เออ ไป
ก่อน อ่ะเอาผักขะแยงลงก่อน เอานี่
เออระปุ
จับจองจับจองเออเอาลงเออ ให้ลงคนมันนี่คน คนก่อน
เอาผักกระแยงลงลุม
ฮะลุ่นฮะลุ่น
พะล้นพะล้น มาคนคน
เธอละซื้อ
เรื่องไปจะปกซะ
ขลุ่นขลุ่น
เออฮะลุ่น
อืม
โอ
มันจะว่าคน้
อาชิมมันชิมรักใช้จองหน่อยเลยอืมชิม
ว่าฮะลุ่นฮะลุ่น
มันสิชิมเวลาจะหูจักเป่าก่
มันจะว่าคนคน
อย่าเฝ้าเป่าก่อน
อน เบิ่งไม่นานตั้งให้ ตั้งให้ก่อน ยังไม่ทันได้เอารสชาติเบิ่งสิชิมมือแกงน้ำใหม่น้องเนยนี่ มันเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นอะไรเนยตักชิมใหม่ดูเป็นอะไรแซ่บหรือไม่แซ่บบอกปลาลุงไป
เป่าเป่าอย่าเป่าแห้งแน่นำมันสิพงไปเบิด
ผัดปลาร้าสักหน่อย อ่าใส่ปลาร้าลงไป ถือ
อยากเป็นยังวะ
เทลงไปเทลงไปไม่นำสิบอก
เป็นอะไรวะ
พอ
พอ
เรียบร้อย บ่ได้จะเรียบบ่วงหรือเป็นอะไร
อืมเอา แซ่บบ่บัดนี้
ถามว่าเป็นอะไรให้เจะเรียบบ่วงนะพี่น้องเอ้ย
แค่
แซ่บโอ้สีสันหน้าตาแกงหน่อไม้พี่น้องเว้ย
แต่ผักกระแยงใหม่มันสิคนละเรื่องแล้วรสชาตินะแซ่บกว่ากันเยอะเลย
อืม
กูก็ไม่
อืมพี่น้อง แกงหน่อไม้น้องเนยวันนี้
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
รอ โย่ยังชิมหมดแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันรีดน่ะเป็นอะไรก็เฮ้ยบ่รับรสจักดีบ่เฮ้ยเลยได้ แล้วมาเบิ่งดู
<laughs>
แล้วมาเบิ่งดูรีดนะแล้วมาเบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ป่ะ
สงสัยลีนเรียบร้อยแล้วแหละ
นี่มันตายแล้ว
ลีน ลีนเซลหับรถตายแล้วลีนนะ
ห่อนโคตรว่ะ ลาปลาลุงเลยบัดนี้
ลาปลาลุงไว้ ลาปลาลุงก่อนไว้ไว้
สบายดีได้ไหม
บ๊ายบาย
สบายดีปลาลุงเลย
สบายดีป่ะลุง
ลาเลยพี่น้องเอ้ยนางแกงหน่อไม้เรียบร้อยเลย ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อ
เอาไปให้แม่ก็